ด้วยความรักที่ยังมั่นคงแม้วันคืนผ่าน ผ่าน ขอ
จริงๆโชว์คอนเสิร์ต แด่ทุกช่วงเวลาที่สวยงาม The Beautiful Moments นะครับน่าจะเป็นคอนเสิร์ตของศาสนาคาทอลิกที่ จะมีความแตกต่างกับที่เวลาคนไปโบสถ์เนาะทุกวันอาทิตย์ก็จะร้องเพลงขอบคุณพระเจ้า แต่คอนเสิร์ตนี้เราจะนำบทเพลงของ ทั้งบทเพลงของขอบคุณพระเจ้าที่ในศาสนาโรมันคาทอลิกนี้มีอยู่ แล้วก็ทั้งบทเพลงที่ไม่ได้เกี่ยวข้องกับศาสนา แต่มีความคล้ายคลึงกับการขอบคุณพระเจ้ามาอยู่ในโชว์นี้
ในบางเวลา อาจไม่แน่ใจ
ผมเชื่อว่าคอนเสิร์ตนี้น่าจะเป็นคอนเสิร์ตศาสนาที่มีความกลมกล่อมในเรื่องของโชว์ ความงดงามของการเล่าเรื่อง ทั้งแสงสีเสียง แล้วก็story ทั้งหมดที่เราเล่าตั้งแต่เปิดองค์หนึ่งไปจนถึงจบองค์3เนี่ยคนดูคอนเสิร์ตนี้น่าจะมีความ อบอุ่น แล้วก็มีความสุขกลับบ้านไปแน่ๆครับ
จริงๆก็ปกติเราก็ร้องแต่เพลงรักเพลงอะไรให้คนอื่นฟังนะแต่อันนี้ ก็เป็นเพลง ที่เราร้องมาตั้งแต่เด็กแต่เราไม่เคยได้ร้องแบบจริงๆจังสักทีก็ ดีใจมากๆครับ
ความสับสนด้วยแสงแห่งพระเจ้า
ในคอนเสิร์ตครั้งนี้นะครับผมก็มาร่วมร้องเพลงนะครับร่วมกับวง Sound สยามแล้วก็วง TPO ด้วยนะครับ Thailand Philharmonic Orchestra ครับผมทุกๆ ครั้งที่ได้กลับมาร่วมงานกับพี่น้องชาวคาทอลิกนะครับก็รู้สึกจริงๆ แล้วเหมือนกลับบ้านมากกว่าเหมือนได้เราได้มาร่วมสาธุการด้วยกันนะครับผมแล้วก็ในครั้งนี้ก็จะมีทั้งเพลงที่เป็นเพลงเพราะๆในแบบปกติ แล้วก็จะมีเพลงที่ค่อนข้างมีความหมายนะครับผมกับผมในฐานะที่เป็นคริสเตียนเช่นกันนะครับผมที่เราจะขอให้โลกของเราเนี่ยสงบสุขขอให้พระเจ้าเนี่ยอวยพรให้กับโลกของเราสงบสุขครับ
คอนเสิร์ตในครั้งนี้ฉีก็ได้รับเกียรติมาร่วมเป็น นักร้องรับเชิญร่วมกับศิลปินหลาย ๆ ท่านนะคะ ก็ดีใจมาก ๆ เลยที่ได้เป็นส่วนหนึ่งในคอนเสิร์ตครั้งนี้
Guide us with your grace.
ค่ะคอนเสิร์ตครั้งนี้ก็ได้รับหน้าที่เป็นนักร้องหนึ่งในนักร้องจากนักร้องอีกหลาย ๆ ท่านนะคะ ก็จริง ๆ อันนี้เป็นครั้งที่2เนาะที่ได้มาร่วมกับคาทอลิกนะคะ ก็ก่อนหน้านี้ได้เคยไปร้องตอนงานที่พระสันตะปาปาเสด็จนะคะ ก็ได้ร้องรับเสด็จตอนนั้นก็รู้สึกว่ายิ่งใหญ่มากๆแล้วเราก็ ตื่นเต้นมากเลยนะคะ ครั้งนั้น ซึ่งครั้งนี้เนี่ยพอได้รับการติดต่อมาจากคุณพ่อนะคะ ก็ยินดีมากๆ แล้วก็รู้สึกเป็นเกียรติเหมือนเดิมนะคะ ก็เป็นอะไรที่ใหม่สำหรับแปมนะคะ เป็นการที่ได้ร้องเพลง ที่เกี่ยวกับคาทอลิกเนาะ แล้วก็มีการโชว์ร่วมด้วย มีการแสดงร่วมกับแดนเซอร์นะคะ ซึ่งคิดว่าน่าจะออกมาสวยงามนะคะ เรียนเชิญทุกๆคนนะคะที่สนใจอยากฟังเพลงเพราะๆจากคาทอลิกเรานะคะหรือว่าหลายๆคนที่อาจจะไม่ได้เป็นคาทอลิกแต่ว่าอยากฟังเพลงเพราะๆอยากทำความรู้จักกับพระเจ้านะคะก็สามารถที่จะซื้อบัตรมาชมงานคอนเสิร์ตครั้งนี้อยากให้ทุกคนมาดูค่ะ
อยากให้มาร่วมมี moment ดีๆ ร่วมกันในคอนเสิร์ตนี้นะคะ วันที่ 30 กันยายนนี้นะคะ เจอกันนะ
ก็อยากจะขอเชิญชวนทุกคนนะครับมาร่วมชมคอนเสิร์ตแด่ทุกช่วงเวลาที่สวยงามนะครับผมเชื่อว่าทุกๆช่วงเวลาในคอนเสิร์ตนี้นะครับทุกๆช่วงของดนตรีไม่ว่าจะเป็นทั้งดนตรีและการร้องเนี่ยก็จะทำให้ทุกคนรู้สึกถึงดนตรีที่ไพเราะนะครับผมแล้วก็ทำให้ทุกคนมีช่วงเวลาที่ดีกลับบ้านไปแน่นอนครับเพราะฉะนั้นอย่าลืมมาชมกันเยอะๆครับ
ก็เชิญชวนนะครับ ทุกท่านนะครับมาร่วมชมคอนเสิร์ตแด่ทุกช่วงเวลาที่สวยงามนะครับของ พระคุณเจ้าไมเคิลมีชัยกิจบุญชูนะครับก็จะเป็น เกี่ยวกับประวัติและก็เกี่ยวกับ ศาสนาของเรา ศาสนาคริสต์นิกายคาทอลิกนะครับ
เรามา support ซึ่งกันและกัน เรามาขอบคุณพระเจ้าด้วยกัน เรามาอิ่มเอมความสุขเรื่องราวเกี่ยวกับคอนเสิร์ตนี้ แล้วก็แน่นอนว่าคน ตั้งใจมาดูคอนเสิร์ตนี้ก็อยากจะมีความสุขกลับไปแน่ๆผมเชื่อว่าคอนเสิร์ตนี้จะนำความสุขไปสู่คนที่มาดูแน่ๆครับ
แด่ ทุกช่วงเวลาที่สวยงาม